สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในช่องใหม่ของมิกกี้นะคะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะ วันนี้มิกกี้มาเปิดช่องใหม่เอาใจพี่ๆสายคณะทัวร์กันเลยค่ะ กับการรีวิวรถตู้นะคะอันนี้คือเป็นช่องเฉพาะเลยนะคะสำหรับรถตู้ทั้งหมดนะคะ ที่สต็อกเรามีตอนนี้ที่เพชรยนต์นะ วันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอกับคันนี้เลยค่ะ ตัว Toyota commuter 3.0 ปี 2018 คันนี้นะคะ มากับเลขไมล์แค่150,000เท่านั้นค่ะ และโครงสร้างด้านในเนี่ย สวยสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆเลย เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปรับชมกันเลยค่ะ ตามมิกกี้มาได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวรถด้านหน้านะคะ พี่ๆตัวนี้นะคะ Toyota commuter 3.0 ปี 18 คันนี้ได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมไปค่ะ แบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลยแล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยถึงจะใช้มาหลายปีแล้วนะ ประมาณ 5 ปีเนาะสำหรับรถปี 18 นะคะ แต่ก็ดูได้เลย โคมไฟไม่มีคราบเหลืองคราบหินดีดนะคะ รอยแตกรอยน้ำซึมอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะ ตัวนี้นะคะได้โคมไฟเป็นโคมไฟฮาโลเจนไปนะมาพร้อมกับด้านข้างที่เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกติดมาให้ด้วยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ตัวด้านหน้าเนี่ย ของตัวรถไม่มีรอยหินดีดรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้ไปเลย นี่เลยมาดูกันด้านนี้ต่อเลยค่ะพี่ๆ เห็นไหมโคมไฟใส่กิ้งมากเลยนะคะสำหรับตัวรถตู้คันนี้นะ แล้วก็โคมไฟตัดหมอกค่ะ สภาพเดิมๆเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าไปนะ แล้วก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถขึ้นมานะ ดูมี detail ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ เช่นการกัดด้ามจับประตูค่ะ ที่ได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินไปนะคะ แล้วก็กระจกนะพี่ๆ ทุกบานนะคะ ยังเป็น part เดิมตั้งแต่ออกจากโรงงานนะ มีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าครบไปเลยทุกบาน เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ดูกันต่อด้านบนเลยค่ะ ตรงนี้นะตัวรางน้ำนะคะ ก็เดิมๆเลยนะ โครงสร้างดีรับประกันค่ะ เดี๋ยวมิกกี้เปิดประตูไปให้พี่ๆนะดู เช็ครอยเม็ดอาร์คนะคะ ด้านในนะ ว่าสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆการันตีได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ รถตู้ของเราทุกคันเนี่ย รับประกันคุณภาพอยู่แล้วค่ะนี่เลย รอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะพี่ๆ เห็นไหมวันนี้อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเนาะฝนตกบ่อยยังไงก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมช่องของมิกกี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แล้วก็ ถ้าอยากมองหานะคะ รถใช้งานบ้านที่ครอบครัวใหญ่หรือสายคณะทัวร์เนี่ย มาหารถตู้มือสองนะคะ คุณภาพดีที่เพชรยนต์ได้เลย มีสต็อกให้พี่ๆเลือกมากกว่า 50 คันเลยนะคะสำหรับตอนเดือนกันยาตอนนี้นะคะอ่ะ โครงสร้างด้านหน้าด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านในตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะโซฟานะคะ3แถวไปแบบนี้เลยสภาพเบาะก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดเสียหายนะ นี่เลยเบาะหนังสภาพดีมาก กดลงไปนะคะ คืนสภาพไว้มากเลย สวยๆไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆขึ้นไปดูนะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะ ถ้าคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้จะสัดแสงและเงาให้มันดีกว่านี้เนาะจะได้ดูรีวิวกันชัดๆนะคะ แล้วก็ตัวหลังคานะคะ ในตัวรถนะ ก็สะอาดสะอ้านค่ะ นี่ เห็นไหมมีจอทีวีให้ดูด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เราไปดูกันต่อค่ะ ในส่วนรายละเอียดของตัวน็อตของประตูรถตัวโครงสร้างเองเนี่ยเห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดเลยค่ะ จุดเลยค่ะ รอยน็อตนะคะ รอยหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะ สำหรับ Toyota commuter 3.0 คันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ประตูเราไปดูกันต่อเลยค่ะ มา ตัวนี้นะคะรางเปิดประตูนะ ก็เดิมๆเลย ผ่านการใช้งานมานะคะ อาจจะมีแบบรอยด่างกันบ้าง สักนิดนึงแต่ว่ายังยืนยันได้นะคะ ว่าเป็น ของเดิมโครงสร้างเดิมอยู่การันตีทุกคัน แค่ถ้าพี่ๆมาที่นี่นะคะ ที่เพชรยนต์เนี่ยสเปครถเรานะคะ รถตู้สวยทุกคันเลยอยู่ที่ว่าราคาต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงตัวปีรถนะคะ ตัวออปชันต่างๆ ที่เจ้าของเดิมติดมานะ แล้วก็เลขไมล์รถแค่นั้นเอง นอกนั้นเนี่ยสภาพ สวยทุกคันค่ะ อันนี้การันตีพิสูจน์ได้ด้วยตาตัวเองที่เพชรยนต์ได้เลย ถ้าพี่ๆท่านใดสะดวกเข้ามานะคะ มาได้เลยค่ะที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ บริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ใกล้สี่แยกมีนบุรีนะ มาง่ายมากเลย แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ หรือว่า อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางเนี่ย สามารถนะคะโทรมาที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ในคลิปได้เลยค่ะ ได้ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์นะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ อ่ะไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวกระจกเนี่ยก็เป็นกระจก part เดิมนะคะ ตั้งแต่ออกจากโรงงานนะ ตัวกันชนด้านล่างก็ สภาพเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ เห็นไหม สวยไปแบบนี้เลยนี่ยังเป็นสีเดิมนะคะ ยังไม่เคยมีการเก็บ ไม่เคยมีการเก็บสีมาแต่อย่างใดนะดู รอยต่อนะคะ ก็แนบสนิทไม่มีรอยอ้ารอยแง้มเลย โครงสร้างดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้มาดูได้ที่ตาตัวเองนะ แคปตัวป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยแอดไลน์ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นยาง ตัวนี้นะคะจะได้เป็นยางปีเดี๋ยวขอเช็คให้แป๊บนึงจะได้เป็นยาง Bridgestone ไปนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ได้ล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 ที่เป็นทรงเท่มากเลยสำหรับคันนี้นะคะ แต่งแม็กมา เป็นแม็ก ตาม เป็นแม็กสีเทาดำตัดสลับกับสีเงินไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านข้างของตัวรถฝั่งขวานะคะ ฝั่งข้างคนขับนะ สภาพก็สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นสันต่างๆ ยังคมอยู่นะคะ ตัวซุ้มล้อก็เดิมๆเลย ไม่มีรอยบิดเบี้ยวคดงอนะคะ รอยรับยิ้มแก้มข้างตัวประตูรถปุบอะไรอย่างนี้ ก็ไม่มีให้เห็นเลยสำหรับคันนี้นะคะ โครงสร้างสวยมากเลย ท้าพิสูจน์ได้เลยให้พี่ๆมาดูได้ด้วยตาตัวเองนะคะ อย่างที่มิกกี้บอกไปนะแคป ตัวเลขป้ายทะเบียนแล้วก็เข้ามาดูได้เลยค่ะพี่ๆ ตัวรถเองเนี่ยแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะ ตัวนี้กระจกจะได้เป็นกระจกออโต้ไปนะสำหรับคันนี้เห็นไหม กระจกไฟฟ้าไปทั้ง 2 บานนะคะ แล้วก็ให้เป็นออโต้ฝั่งคนขับ พร้อมปุ่ม central lock นะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่เลย ด้านในห้องผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ฝั่งคนขับนะ สภาพเบาะเนี่ยสวยมากเลยค่ะพี่ๆ เดิมๆเลยเบาะไม่ช้ำเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยคันนี้นะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ย ทำการ เพราะว่าก่อนพี่ๆจะออกรถคันนี้ไปนะคะ ทางเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว เบาะแทบไม่ช้ำเลยไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ ทางเราเนี่ยก่อนส่งมอบรถทุกคันนะคะ เรามีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว แล้วก็เช็คระบบต่างๆนะคะ ให้พี่ๆ อันนี้ก็อุ่นใจรับประกันได้เลยนะคะ เตรียมแค่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนสำหรับพนักงานสลิปเงินเดือนนะ แล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ สามารถทักติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ที่มิกกี้ให้ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกคนเลยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Commuter 3.0 ปี 2018 คันนี้ ราคาตั้งขายอยู่แค่ 829,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาสบายๆกระเป๋ามากเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยสำหรับ รถคันนี้นะคะ สภาพโดยรวมเนี่ยโครงสร้างดีการันตีคุณภาพแน่นอน ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลย แล้วก็ฝากติดตามนะคะ รถตู้คันต่อไปที่มิกกี้จะพามารีวิวให้พี่ๆดูด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ